ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องบ้านเมืองใต้ ปล่อยงัวไปเลี้ยง พ่อใหญ่เลี่ยมพี่น้องไอ้พ่อใหญ่เลี่ยมฝูงนี่ <coughs> งัวเพิ่นนะ ตัวนี้คือสุดยอด อืม ทางเข้าบ้านพี่น้องเลย <coughs> ทางเข้าหมู่บ้าน อันนี้ก็มาแต่ทางพุ่นละเมื่อกี้ ไปตามเบิ่งพี่น้อง จะไปทางใดขึ้นโคก อากาศกระจักเป็นยังไงพี่น้องเลย ยามคืนก็หนาว ยามเช้าก็หนาวเย็น ไปเก้าโมงกว่าๆเริ่มเหือแตกแล้ว เหือออกแล้ว ลมนิ่งเลยพี่น้องมันนี่ลมนิ่งเลย ใบไม้บ่ติงเลยมันนี่ ตอนซ่อนปากกันนี่เลยพี่น้องเลย บักเทิกใหญ่ไปเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย เออ แซ่บเลยกินผักขี้เหล็กนี่ <laughs> อ่ะ ตุ๊บเออ พอพันธุ์เป็นประจำฝูง ให้ใหญ่ขาด นี่ก็มันจะมีแตลกมันดินี่ แตกยัวเยียอยู่นี่ อืม หาอยู่หากินกันพี่น้องเอ้ย แต่ละคน ทำหน้าที่ อันนี้ก็หน้าที่เลี้ยงงัวก็ไปเลี้ยงงัวล่ะ ไป ไปซ่ามันนี่นะ ไปไปเด้อไปเด้อ กันนิ่งกันนิ่งคักพี่น้องไอ้ล้มก็ได้ กันหลายกันหลายโพด อืม สมาชิกกันเพียบเลย หลาย เขาก็เริ่มจะขึ้นแล้ว เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเลยในธง รถเขาเมืองพี่น้องเลย สวนไปสวนมาอยู่ไป ทำธุระตลาด ไปแล้วฝูงหนึ่งพูนน้ำหนาไปพุ่น เกี่ยงโคก กะลงบ่หลายเลย บ่คืองัวพญายวารีบ้านตูม กะลงเป็นร้อย เอ้ย คอยาวเลยเออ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  เออ ทำนี่ก็เอาไป เอาอีกแล้วพี่น้องรถโอ้ย ระวังยากแตรถนี่แหละ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ขี่แห้งดอกเพราะว่ามีงัวอยู่ โอ้ยคือสมอยแต่ว่าไปแล้ว อืม เออเจ้ย ยังขมอกขมอกนี่ เจ็ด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  มาคิกใหม่เป็นหลายหลายพี่น้อง ออกออกคักออกแน่แล้ววันนี้ เลี้ยงไว้หลายๆคือมันก็บ่ เพิ่นบ่ได้ซีเรียสกับเงินหมื่น เงินดิจิตอล เงินหมื่นได้บ่ได้เพิ่นก็บ่สนดอก มีแต่ผู้จั่งเฮานี่ก็สนอยู่ งัวเพิ่นหลายเพิ่นบ่สนดอก ถามกันว่าบ่ทันได้ได้ว่าซั่น เพิ่นบ่ได้ลง เฟสนี้บ่ได้ลง ก็จะลงเฟสต่อไป อืมตัวนี้เป็นตาฮักแต่ว่า นี่ตัวหนึ่ง โอนโอน ไปทั้งพุ่นอีกแล้ว <laughs> โอ้โดโดน มักแว เขากำลังเขียวเลยพี่น้องเลย แต่ก็ใช้ความพยายามสูงอยู่ผู้เฮ็ดก็ได้แนมเบิ่ง แนมเบิ่งว่ามันดินดีมันใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่นี่คันบ่ได้ใส่ปุ๋ยคันงามขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เฮ็ดนานอกฤดูเฮ็ดยาก บ่สู้นำดอกผู้ค้าก็ได้ ไป เอิ้นแต่ว่าเอิ้นลูกมันนะ สิยากแน่แต่ยามไล่ยามต้อนนี่ล่ะพี่น้อง พอจะฮอดหม้องเลี้ยงก็ปล่อยละสบาย อืม <laughs> มันสิคันหยังนักหนาหมอนี่อ่ะ ผู้สาวก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งผู้สาวกัน ดาวประจำฝูง เป็นตาฮักให้ อ่าเนี่ย อ้วนจำม่ำเลย แรงก็แรงพี่น้องเอ้ยมองมีน้ำก็ขาวภาพ เหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่น้อง แต่ว่าล่มก็ไปจังหนึ่งบ่ล่มก็ไปจังหนึ่งโอ้ย เอาใจยาก ได้ไปโอ้ย แตกสดๆ ปัดไกลหน่อย ไป โอ้ยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันหมู่เขาอยู่ ขาเจ็บ มาเด้อคอยย่าง คันบ่ลมก็เอิ้นหาลม พอได้เย็นมาจ้ะโอ้ มนุษย์มนาเรียกว่าเป็นจั่งใด มันก็บ่พอดีเอาให้เนาะ คันลมก็ลมแรงโพด เอาก็บ่เป็นตาอยู่ตาเซา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงดังกวดขาดกวดขาด เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนจักรยานใหม่แล้ว บ่ไหว รำคาญหูพี่น้อง ได้เงินหมื่นมาแล้ว อายุหกสิบปีพี่น้องเอ้ยหกสิบกว่าปี ได้แล้วเงินหมื่น เออ <laughs> สิไปซื้อจักรยานใหม่กันบ่ไหว ปั่นใน เครื่องถนนมันยังดังอวดอาดอวดอาดแต่ว่าตะกี้ก็บ่ดังดอกเดี๋ยวนี้มันดังแล้ว มันบ่อยากอยู่กับเขาเลยติ ไปสิฮอดหม้องเลี้ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามัน ออกมาอยู่จั่งซี้ <coughs> เงียบดีนี่พี่น้องเอ้ย สบายดี เสียแต่บ่มีไฟ บ้านน้อยดอนคองตอนนั้นก็แล้วบ่มีไฟต้องเดินเรื่องหาไฟมาอยู่ หาไฟเอาไฟเข้า อันนี้คันมันมีไฟก็โอเคเลยแหละ ปัญหาคือบ่มีไฟ ไฟกับน้ำสำคัญ ถ้ามีสองอย่างนี่ไปได้แล้วชีวิต ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็บ่ได้ ทางนี้ก็เขาสวอยน้ำพี่น้องเอ้ยเอามาหลายโพด เป็นใส่หลายโพด เป็นวัตถุที่ชั่วโมงละชั่วโมงละแปดสิบบาท เราก็เลยเป็นใส่หน้าเจ้าของหลาย เขาก็เลยวอยน้ำ ตอนนี้ย่างขั้นฝูงใหญ่พี่น้องน้อยๆนี่ ปกติน้อยๆอยู่หลังๆพุ่น อันนี้ย่างขั้นฝูงใหญ่เว้ย สมบูรณ์อ้วนดี คลองส่งน้ำพี่น้อง มาจากทางนี้ โอ้ยมาจากทางพูนมีภาษา มาไกลอยู่ เอาน้ำขึ้นมาใส่ ฮอดหม้องแว่แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดหม้องแล้วสบายแล้วแว่แล้ว โอ้ยฝูงผลมาก่อน ลงมาทางพุ่นแล้ว กระโดดบ้านมาเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นต้นสะแบงต้นตาดบ้านเฮา หม้องนี้ยังคงสภาพอยู่ เหลือหลายต้นอยู่แมคโครบ่เอาไปกิน อวยแล้ว อวยลงไปแล้วไป <laughs> อารมณ์ดีเสียงร้องเพลง เอ้ย อืม แต่ในหน้าก็มีถุงปุ๋ย <coughs> ร้องเพลงแบบสบายอารมณ์ ถึงมองอยู่มองกินแล้วพี่น้องเอ้ย หาเท่าที่สิหาได้แล้วบัดนี้ นี่ก็จะปล่อยไปพุ่นละพี่น้องเอ้ย
บ้านนั่น
เจ้าของก็สิกลับแล้ว
มันถอประทานกันกันหมูเขาอันขอขอหกหนึ่งขอขอแปดหางยังเนี่ย มันเขามานี่เขาน่ะตามไปอยู่ไงกิน
กลับบ้านแล้วเจ้าของ
นี่โนวีน่ะหกหนึ่งน่ะขอยก็ว่าสิไปถามมันอยู่ดอกมันเป็นเบิ้งไง
ให้มันไล่หอดหม่องที่หม่องเลี้ยงแล้วก็บ่ได้ยากดอกบัดนี้ ให้มันหาอยู่หากินเองตามวิถีของมันตามธรรมชาติ
ว่าเขียวซื้อบัตรไปขายเขาตีซ้ำ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ทิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนปีใหม่แล้ว เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต ขอคนละไลค์นะครับเด้อนิ้วมือสี่จะแดขึ้นกดเลย จะได้มีกำลังใจ พาพี่น้องชมวิว ชมธรรมชาติบ้านเฮาให้พี่ให้น้องได้หายคิดฮอดบ้าน คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับเนาะพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ